เข็ดแล้ว บอย ปกรณ์ หวังกฎหมายช่วยได้คนทำไม่ดีต้องรับโทษ แจ้งความแล้วคดีนี้ ลุยเต็มที่เดินหน้าเอาผิดจริงๆ เมื่อพระเอกหนุ่มชื่อดัง บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ โดนโกงค่าโมเดลฟิกเกอร์ทั้งหมด 7 หลัก ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้อัปเดตคดีดังกล่าว ได้รวบรวมหลักฐานทุกอย่างและเข้าแจ้งความแล้วเรียบร้อยทั้งนี้ หนุ่มบอยก็ได้เปิดใจถึงประเด็นนี้ว่าใช้คำว่าไม่ได้แล้วกัน นานๆทีติดต่อได้เหมือนกับว่าติดต่อไปก็เท่านั้น เขาก็แค่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามเขาจะคืน แต่ก็แค่คำพูด สุดท้ายพอถึงเวลานัดเขาก็ไม่ทำตามที่เขาพูด ก็ไม่ได้หายไปไหน ผู้เสียหายทุกคนก็หวังได้เงินคืนกลับมา ไม่มากก็น้อย คนที่เขาทำไม่ดีกับเรา เขาต้องรับโทษที่เขาทำไป ผมว่าเขาควรคืนเงินให้กับผู้เสียหายทุกคน โทษมันจะได้เบา ก็หวังว่ากระบวนการทางกฎหมายจะช่วยบีบบังคับตรงนี้ได้ อย่างน้อยถ้าเขาไม่ได้คืนเงินเรามา เขาก็ต้องรับโทษ เอาเป็นว่าคดีนี้ลุยเต็มที่ถึงที่สุดแน่นอนครับ